เรื่องย่อละครเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญตอนที่ 17 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 17 มีนาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33 ในขณะที่ไอ้ขวัญ ซึ่งรับบทโดยเพื่อนคณิน คิดอยากจะถอยให้กับนางบัว รับบทโดยเดนิส เจลินชา ได้กลับไปรักกับเทพ ที่รับบทโดยยูโด ธรรม์ธัช แต่ไอ้ขวัญกลับไม่รู้เลยว่านางบัวก็รักและเจ็บปวด ที่เห็นไอ้ขวัญไปสนิทสนมกับเพื่อนอย่างวกุล ที่รับบทโดยแป้ง ศรันฉัตรจนเกินไป ทางด้านทับทิม รับบทโดยนิต้า พินญดา ก็ได้สั่งให้ไอ้แดง ซึ่งรับบทโดยโกสินทร์ ราชกลม จับตัวนางแก้ว รับบทโดยพริกขิง สุริยเรศ เพราะอยากจะแก้แค้นให้สะใจ แถมไอ้แดงยังตามไปทำลายโรงสีของเถ้าแก่บุญ ที่รับบทโดยตี๋ ดอกสะเดา เพื่อเอาคืนอีกด้วย ติดตามรับชมละครเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 19 นาฬิกา ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus